เธอก็เลยตัดสินใจจ้างผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อที่จะมาลองใจสามีของเธอ แต่ด้วยความที่โคลอี้เนี่ยเป็นสาวที่มีเสน่ห์นะกลับกลายเป็นว่าตัวของแคทเธอรีนเองนะคะที่หลงเสน่ห์ของโคลอี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในจักรวาลเลสเบี้ยนหรือจักรวาลหญิงรักหญิงในช่อง Eve KK ในวันนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบการดูหนังเลสเบี้ยนหรือว่าหนังหญิงรักหญิงนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่ถ้ามีคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนก็จะไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอน หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้พาเพื่อนเนี่ยไปดูเก้าหนังเลสเบี้ยนจีนกันไปแล้ว และคลิปนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนเนี่ยมาดูหนังเลสเบี้ยนทางฝั่งแคนาดากันบ้างสำหรับประเทศแคนาดานะคะ ก็เป็นประเทศที่อยู่ทางทวีปอเมริกาเหนือ อยู่ติดกับประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศแคนาดานะคะก็ยังเคยได้แชมป์อันดับหนึ่งประเทศที่มีความเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวชาว แอล จี บี ที คิว เนี่ยมากที่สุดในโลก โดยได้อันดับหนึ่งร่วมกับอีก สอง ประเทศนะคะ คือประเทศโปรตุเกสแล้วก็สวีเดน ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ The Standard ที่รายงานเอาไว้นะในปี สองพันสิบเก้า สำหรับหนังเลสเบี้ยนแคนาดาที่เราเคยดูนะคะ ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือหนังเรื่อง Cloudburst ที่ออกฉายไปในปี สองพันสิบเอ็ด ที่เราชอบหนังเรื่องนี้นะคะคือเราประทับใจในฉาก comedy ต่างๆในหนัง แล้วก็ฉากวิวทิวทัศน์ต่างๆที่สวยงามที่ถ่ายทอดออกมาด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนเนี่ยมาดูหนังเลสเบี้ยนแคนาดาเรื่องอื่นๆกันบ้าง ซึ่งก็จะมีทั้งหมด สิบ เรื่องด้วยกันนะคะ และเช่นเคยค่ะ เราก็จะนำเสนอแบบไม่ได้จัดอันดับนะว่าอันไหนเนี่ยเป็น the best หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ว่าเราจะเรียงตามปีที่หนังออกฉายนะคะ ส่วนจะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับหนังเลสเบี้ยนแคนาดาเรื่องแรกนะคะ ก็คือหนังเรื่อง High Arts ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยหนังนะคะก็จะเล่าเรื่องราวของซิดนีย์หรือชื่อเล่นก็คือซิดซึ่งเธอเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ plan อนาคตอะไรไว้หมดแล้วแหละ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับแฟนหนุ่มที่แบบคบกันมานาน โดยเธอเนี่ยก็ทำงานให้กับนิตยสารอันนึง แล้วอยู่มาวันหนึ่งค่ะ ห้องที่เธออยู่เนี่ยมันก็เกิดรอยรั่วบนเพดานทำให้เธอเนี่ยต้องไปเคาะประตูบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ชั้นบนนะคะเพื่อที่จะถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเพื่อที่จะซ่อมแซมแก้ไข ก็เลยทำให้เธอเนี่ยได้พบกับลูซี่เบอร์ลินเนอร์นะคะ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นช่างภาพอายุ สี่สิบ ปีนะคะ ที่อาศัยอยู่กับแฟนสาวชาวเยอรมัน แต่ว่าแฟนของเธอติดเฮโรอีนนะคะ คือเป็นผู้ที่เสพสารเสพติดนั่นแหละ แล้วก็ชอบจัดปาร์ตี้ชวนเพื่อนๆมาเสพยากันอะไรแบบนี้ แต่ว่าจากการที่ซิดขึ้นไปชั้นบนแล้วก็ไปเจอกับลูซี่เนี่ยก็ทำให้เธอเนี่ยปิ๊งกับลูซี่ในทันที แล้วต่อมานะคะทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีโอกาสทำงานด้วยกัน ก็คือซิดเนี่ยเธอทำงานให้กับนิตยสารใช่ไหมส่วนลูซี่ก็เป็นช่างภาพ แล้วพอได้มาทำงานด้วยกันนะคะด้วยความใกล้ชิดเนี่ยก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์กันไปมากขึ้น ซึ่งตามหน้าที่อ่ะเธอก็ต้องแยกแยะระหว่างหน้าที่การทำงานเนาะที่แบบจะต้องเป็นมืออาชีพที่ต้องทำงานร่วมกับอีกคนนึงอย่างเงี้ยแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนะคะคือในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันห้ามกันไม่ได้นะเพื่อนส่วนเรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหมนะอันนี้ก็ต้องไปติดตามดูในหนังเต็มๆกันนะคะ และหนังเลสเบี้ยนแคนาดาเรื่องที่สองนะคะก็คือหนังเรื่อง Better Than Chocolate เป็นหนังที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยหนังเรื่องนี้นะคะก็เล่าเรื่องราวของแม็กกี้ เธอเป็นสาวที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย แล้วก็ตัดสินใจที่จะออกไปหาประสบการณ์ชีวิตเนี่ยโดยที่แบบไม่ได้ปรึกษากับที่บ้านนะคะ แล้วก็มาอยู่กับเพื่อนชื่อฟรานซิสซึ่งเธอเนี่ยเป็นทอม แล้วก็เป็นเจ้าของร้าน เท็น เปอร์เซ็นต์ Book ก็คือเป็นเจ้าของร้านหนังสือแหละ แล้วก็เลยทำให้แม็กกี้เนี่ยได้มีโอกาสพบกับคิมนะซึ่งเป็นศิลปินอิสระแล้วก็เกิดปิ๊งกันนะคะแล้วก็ก่อความสัมพันธ์ขึ้น จนวันหนึ่งนะคะก็มีจดหมายจากทางมหาวิทยาลัยส่งไปที่บ้าน ซึ่งแม่เธอก็ต้องรู้นะพอรับจดหมายนั้นแล้วก็อ่านจดหมายใช่ไหมก็รู้ว่าลูกตัวเองอ่ะออกจากมหาลัยแล้วก็ออกไปทำงานข้างนอกเงี้ยแต่ว่าในทางกลับกันนะก็คือแม่ไม่ได้ต่อว่าหรือว่าไม่ได้ตามให้เธอต้องกลับบ้านนะคะเพราะว่าช่วงนั้นนะแม่กำลังมีปัญหาแล้วก็เลิกรากับพ่อเลี้ยงไปพอดี แม่เนี่ยก็เลยขอมาอยู่กับเธอด้วยนะคะโดยพาน้องชายก็คือพอลเนี่ยมาอยู่ด้วยอีกคน แล้วทีนี้พอแม่มาอยู่ด้วยนะคะก็เลยจะมาเจอว่าลูกสาวเนี่ยมีแฟนเป็นผู้หญิงก็คือคบกับคิมอยู่ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแม่ก็ไม่เคยรู้นะคะว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยเป็นเลสเบี้ยน ทีนี้แม่เนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจความรักของทั้งคู่ก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าเออลูกตัวเองออกจากมหาลัยแล้วก็มาอยู่กับแฟนอีกเนี่ยทีนี้ในอีกมุมหนึ่งนะคะหนังก็ได้เล่าเรื่องราวของจูดี้ซึ่งเธอเนี่ยเป็นสาวข้ามเพศนะคะคือเป็น transgender ก็คือแปลงจากผู้ชายเนี่ยมาเป็นผู้หญิง และจูดี้เนี่ยก็เป็นเพื่อนของทั้งคู่ก็คือเป็นเพื่อนของลูกสาวแม่ใช่ไหมแล้วก็เป็นเพื่อนของคิมด้วยนั่นแหละก็เลยเหมือนอยากจะช่วยเพื่อนนะคะให้สมหวังกันจูดี้ก็เลยไปตีสนิทกับแม่ของแม็กกี้และสุดท้ายเนี่ยจูดี้ก็กลายเป็นว่าไปสนิทกับแม่เขาจริงๆและจูดี้ก็เลยเปิดใจกับแม่เหมือนเอาเรื่องความรักของตัวเองอะไปปรึกษาก็คือเธอเนี่ยเป็นแฟนของฟรานซิสซึ่งเป็นทอมที่เป็นเพื่อนของแม็กกี้ก็เหมือนเป็นแผนการเพื่อที่จะตีสนิทแม่นะคะก็เหมือนให้ค่อยๆเปิดใจยอมรับเรื่องแบบหญิงรักหญิงอะไรอย่างนี้มากขึ้นด้วยเนาะส่วนแผนการนี้จะสำเร็จหรือไม่นะคะก็ต้องไปติดตามดูในหนังเรื่องนี้กันได้ค่ะ สำหรับหนังเลสเบี้ยนแคนาดาเรื่องที่สามนะคะก็คือหนังเรื่อง Set Me Free เป็นหนังที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปีเดียวกับเรื่องเมื่อกี้เลยนะคะโดยหนังเรื่องนี้นะคะก็เป็นหนังสัญชาติฝรั่งเศสแคนาดาเล่าเรื่องราวในอดีตเมื่อสมัยปี หนึ่งพันแเก้าร้อยหกสิบสาม เนาะก็คือย้อนกลับไปประมาณ สามสิบ ปีจากปีที่หนังออกฉายอะนะ โดยหนังเนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวชีวิตของฮันนานะคะ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่เริ่มจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้วแหละ แล้วก็อาศัยอยู่ในฟาร์มนะคะ ที่มีปู่ย่าตายายเนี่ยอยู่ด้วย โดยสิ่งที่ฮันนาต้องเติบโตขึ้นมาก็ต้องเผชิญในวัยนั้นนะคะ ก็คือเรื่องความสับสนในเรื่องเพศของตัวเอง แล้วก็การยอมรับตัวตนของตัวเองค่ะ รวมถึงปัญหาที่ครอบครัวต้องเจอนะคะ ก็คือพ่อแม่ของเธอเนี่ยก็มีปัญหาแล้วก็ตกต่ำมาก รวมทั้งความคิดของคุณยายด้วยนะคะ ที่เธอเนี่ยก็ไม่เข้าใจเลย ก็คือทุกคนในบ้านน่ะต่างก็มีปัญหากันหมดนะคะทำให้ฮันนาเนี่ยปลีกตัวออกจากครอบครัว แล้วก็ไม่มีที่ปรึกษาเนาะคือไม่สามารถที่จะพึ่งพาครอบครัวได้ แล้วก็เรื่องความสับสนของตัวเองที่กำลังเติบโตขึ้นด้วยเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยเธอจะผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้ยังไงนะคะ แล้วก็จะค้นพบตัวเองหรือว่ายอมรับตัวเองได้ไหมก็ต้องไปติดตามดูในหนังเต็มๆกันค่ะ สำหรับหนังเลสเบี้ยนแคนาดาเรื่องที่สี่นะคะ ก็คือเรื่อง Lost and Delirious เป็นหนังที่ออกฉายไปในปี สองพันหนึ่ง โดยหนังนะคะก็จะเล่าเรื่องราวของชีวิตเด็กสาวสามคนที่อยู่ในโรงเรียนประจำที่เป็นโรงเรียนหญิงล้วน ซึ่งคนแรกนะคะก็คือแมรี่ แมรี่เนี่ยเป็นเด็กที่กำพร้าแม่นะคะ แล้วพ่อเนี่ยก็ไปแต่งงานใหม่ ก็เลยเอาเธอเนี่ยมาไว้ที่โรงเรียนประจำ แล้วก็เลยมาเจอเพื่อนอีกสองคนนะคะก็คือทอรี่กับพอลลี่ โดยเพื่อนสองคนนี้นะคะคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเด็กกำพร้า ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่มีครอบครัวสมบูรณ์ไม่ได้มีพ่อแม่แตกแยกอะไรนะคะสามคนนี้เนี่ยก็เรียนห้องเดียวกัน แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาก แล้วหนึ่งในสามคนนั้นนะคะคือพอลลี่เนี่ยเธอเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากแบบเป็นอัจฉริยะเลยนะคะ แล้วก็คอยช่วยสอนเพื่อนๆอีกสองคนด้วย แต่ว่าด้วยความใกล้ชิดก็เลยทำให้เธอหลงรักทอรี่ ส่วนแมรี่ที่เป็นเพื่อนอีกคนเนี่ยก็เข้าใจตลอดมาเลยนะคะ แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆในห้องก็เริ่มระแคะระคายถึงความเป็นเลสเบี้ยนของทั้งคู่ ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวของทั้งคู่เนี่ยจะถูกเปิดเผยหรือไม่ แล้วเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยจะช่วยเก็บความลับหรือว่าปกป้องเพื่อนของเขายังไงนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเหมือนวัยรุ่นนะคะ ที่จะต้องเติบโตแล้วก็ต้องเผชิญกับเรื่องแบบนี้เนาะที่จะต้องยอมรับตัวเองเนี่ยในวัยนั้น ซึ่งเราว่าหลายๆคนอะในชีวิตจริงก็อาจจะเคยเจอแบบนี้เหมือนกันเนาะก็คือแบบมีความรักแหละแต่ว่าไม่กล้าที่จะเปิดเผยกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ากลัวว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเราก็ได้ ส่วนเรื่องนี้จะลงเอยยังไงนะคะ ก็ต้องตามไปลุ้นกันในหนังค่ะ หนังเลสเบี้ยนแคนาดาเรื่องที่ห้านะคะ ก็คือหนังเรื่อง Chloe เป็นหนังที่ออกฉายไปในปี สองพันเก้า โดยหนังเรื่องนี้นะคะก็จะเล่าเรื่องราวของแคทเธอรีนกับเดวิดสามีของเธอ โดยตัวของแคทเธอรีนเนี่ยเธอเป็นคุณหมอนะคะ แต่ว่าสามีของเธอเนี่ยเป็นครูสอนดนตรีที่มีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดสาวๆมากมายแหละ ทีนี้แคทเธอรีนเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจจ้างผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ชื่อโคลอี เพื่อที่จะมาลองใจสามีของเธอ แต่ด้วยความที่โคลอี้เนี่ยเป็นสาวที่มีเสน่ห์นะก็พยายามจะยั่วเดวิดเนาะตามคำสั่งของแคทเธอรีนแหละที่จะให้ไปลองใจสามีของตัวเองเนี่ยแต่สุดท้ายนะคะกลับกลายเป็นว่าตัวของแคทเธอรีนเองนะคะที่หลงเสน่ห์ของโคลอี้จนในท้ายที่สุดนะคะมันก็ทำให้เธอเนี่ยค้นพบความรู้สึกที่เป็นเลสเบี้ยนที่อยู่ข้างในของเธอเนี่ยออกมา และเรื่องราวมันจะเป็นไปยังไงนะคะ จากการที่ว่าภรรยาจะไปจับผิดสามีใช่ไหมที่จะนอกใจเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเธอเองนะคะจะนอกใจสามีของตัวเองหรือเปล่า เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามเหมือนกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะหามาดูแหละสำหรับเรื่องนี้ ก็ไว้มาลุ้นกันนะคะ ว่าเรื่องราวเนี่ยจะไปจบแบบไหนจะลงเอยยังไงเนาะก็เดี๋ยวไปดูในหนังเต็มๆกันค่ะ สำหรับหนังเลสเบี้ยนแคนาดาเรื่องที่ หก นะคะ ก็คือหนังเรื่อง Cloudburst เป็นหนังที่ออกฉายไปในปี สองพันสิบเอ็ด ก็อย่างที่เราโปรยเอาไว้ตอนต้นคลิปนะคะ ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังเลสเบี้ยนที่เราเคยดูแล้วก็เคยทำ spoil เอาไว้นะคะใน อี พี ที่ สิบหก ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูเนี่ยก็สามารถจะคลิกที่ตัว i ตรงมุมบนด้านขวานะคะ เพื่อที่จะย้อนกลับไปดูกันได้ค่ะ โดยเรื่องย่อนะคะก็คือเป็นเรื่องราวของคุณยายสองคนเนาะก็คือคุณยายดอตตี้กับคุณยายสเตลล่าทั้งคู่เนี่ยก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ในบ้านหลังเล็กๆริมทะเลสาบกันมาอย่างอบอุ่นแล้วก็มีความสุขกันมาตลอดแหละแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะขณะที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังจะเข้านอนแหละคุณยายสเตลล่าก็แบบหยอกล้อคุณยายดอตตี้นะคะจนทำให้คุณยายดอตตี้เนี่ยกลิ้งตกลงมาจากเตียงนะคะแล้วก็ทำให้มีปัญหาเรื่องกระดูกแล้วก็ถึงขั้นต้องเข้าไปพักที่โรงพยาบาลหลานสาวของคุณยายดอตตี้ก็เลยเกิดความเป็นห่วงในเรื่องนี้นะคะก็เลยจะส่งคุณยายไปอยู่บ้านพักคนชราเออแล้วก็เหมือนแบบจะจับทั้งคู่แยกออกจากกันด้วยแหละเพราะว่าเธอก็ไม่อยากให้คุณยายสเตลล่ามายุ่งกับคุณยายของเธอด้วยนะคะคุณยายสเตลล่าเธอก็ไม่อยู่เฉยค่ะเพราะว่าตกกลางคืนเนี่ยเธอก็แอบปลอมตัวนะคะแล้วก็ไปลักพาตัวคุณยายดอตตี้กลับมาแล้วทีนี้จะมาอยู่ที่บ้านหลังเดิมก็กลัวว่าเดี๋ยวหลานสาวจะเจอแล้วก็จะจับแยกกันอีกใช่ไหมก็เลยพากันหนีนะคะข้ามไปที่แคนาดาโดยที่ทั้งคู่เนี่ยก็ตั้งใจว่าจะไปจดทะเบียนสมรสกันที่นั่นนะคะจะได้เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะแล้วก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะดูแลกันและกันได้ทีนี้ระหว่างทางนะคะก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้เจอกับเด็กหนุ่มคนนึงที่แบบขอโบกรถนะคะติดรถไปด้วยเพื่อที่จะกลับบ้านของเขาก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวสุดสนุกเฮฮาเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยก็เข้ามาเป็นสีสันในชีวิตของคุณยายทั้งสองคนเนาะและระหว่างการเดินทางก็มีความทุลักทุเลหลายอย่างนะคะซึ่งมันตลกแล้วก็ comedy มากๆนะคะซึ่งเพื่อนก็สามารถจะไปดูในหนังกันได้นะคะส่วนเรื่องนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นหนัง comedy เนี่ยแต่ก็มีความซึ้งดราม่าอยู่ด้วยนะคะก็คือต้องบอกเลยว่าดูแล้วเนี่ยก็ต้องหัวเราะทั้งน้ำตากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้ส่วนบทสรุปสุดท้ายนะคะจะลงเอยยังไงแล้วคุณยายทั้งคู่เนี่ยจะได้จดทะเบียนสมรสกันอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ไหมนะคะก็ต้องไปติดตามดูในหนังเต็มๆกันได้อีกเช่นเคยค่ะ หนังเลสเบี้ยนแคนาดาเรื่องที่ เจ็ด นะคะ ก็คือหนังเรื่อง Ambrosia เป็นหนังที่ออกฉายในปี สองพันสิบสอง โดยหนังนะคะก็จะเล่าเรื่องราวของอารีกับเลลา ที่เป็นคู่สามีภรรยาชาวอิหร่านแคนาดา ซึ่งทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วยกันที่แวนคูเวอร์นะคะ เลลาเนี่ยเธอเป็นนักออกแบบเสื้อผ้า แล้วก็มีความใฝ่ฝันที่จะทำงานในบริษัทแฟชั่นอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนอารีเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านพิซซ่า แล้วก็มีความคิดที่อยากจะขยายกิจการ แต่แล้วช่วงนั้นนะคะก็ได้เกิดปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรงเลยทำให้ร้านพิซซ่าของอาลีนะคะก็เริ่มที่จะมีปัญหาทางการเงินอย่างหนัก และจังหวะนั้นเองเนี่ยเลลานะคะก็ได้งานที่บริษัทแฟชั่นตามที่เธอหวังเอาไว้ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยไปเจอกับซาร่าซึ่งเป็นเจ้านายคนใหม่ของเธอ แต่ซาร่านะคะเธอก็ไม่ได้สนใจแค่ความสามารถแล้วก็พรสวรรค์ของเลลาเท่านั้น แต่ว่าเธอเนี่ยยังสนใจในตัวของเลลาอีกด้วยทำให้เลลาเนี่ยต้องกลับมาตั้งคำถามกับชีวิตแต่งงานของเธอแล้วแหละว่าเธอจะเอายังไงต่อไปนะคะในเมื่อความรู้สึกมันก็เกิดความสับสนขึ้นนะเนาะก็ต้องไปลุ้นกันนะคะว่าสุดท้ายเลลาเนี่ยจะเลือกอะไรให้กับชีวิตของเธอเนาะ หนังเลสเบี้ยนแคนาดาเรื่องที่ แปด นะคะ ก็คือหนังเรื่อง The Girl King ซึ่งเป็นหนังที่ออกฉายไปในปี สองพันสิบห้า แล้วก็เป็นหนังแคนาดาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เราเนี่ยเคยได้ดูแล้วก็เคยทำ spoil เอาไว้ใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ เนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะดูเนี่ยก็สามารถที่จะคลิกตัว i ตรงมุมบนด้านขวาเพื่อจะย้อนกลับไปดูคลิปนั้นกันได้ค่ะ โดยหนังเรื่องนี้นะคะก็จะสร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงของควีนสวีเดนในสมัยหนึ่ง ซึ่งสมัยนั้นนะคะก็ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม เลย ในปีที่พระราชานะคะได้สวรรคตไปจากการสู้รบเนื่องจากเกิดความขัดแย้งเกิดสงครามศาสนาขึ้นในทั่วยุโรป แล้วคริสติน่านะคะก็เป็นบุตรสาวคนเดียวเลยที่เป็นทายาทสืบสกุล ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอเองก็มีอายุเพียงแค่หกขวบเท่านั้น แต่ว่าเธอก็ต้องมารับบทบาทหน้าที่นะคะที่จะเป็นควีนคนต่อไป และเธอเนี่ยก็ถูกเลี้ยงดูมานะคะในลักษณะที่เหมือนการเลี้ยงดูเด็กผู้ชายเลย ก็คือเติบโตมากับการเรียนฟันดาบนะคะ เรียนขี่ม้าแล้วก็เรียนยุทธวิธีการสู้รบต่างๆ ซึ่งมันหล่อหลอมให้คริสติน่านะคะมีความเป็นผู้ชายมากกว่าจะเป็นผู้หญิง และเมื่อเธอโตขึ้นแล้วก็ครองราชย์นะคะทำให้เธอเนี่ยได้พบกับดัชเชสอีกคนหนึ่ง ซึ่งเธอเนี่ยก็รู้สึกปิ๊งเลยค่ะตั้งแต่แรกเห็น ซึ่งมันเป็นความรู้สึกครั้งแรกเลยนะคะที่เธอเนี่ยตกหลุมรักใครสักคน แต่ว่าดัชเชสคนนั้นนะคะ เธอก็มีคู่หมั้นอยู่แล้วค่ะควีนคริสติน่านะคะก็เลยใช้อำนาจนะคะในการแต่งตั้งดัชเชสเบลเนี่ยให้มาเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของตัวเอง แล้วต่อมานะคะก็ยังแต่งตั้งให้เธอเนี่ยเป็นพระสหายร่วมบรรทมอีกด้วย แต่เมื่อเรื่องราวไปถึงหูของขุนนางทุกคนในวังนะคะ แน่นอนว่าในสมัยนั้นนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลย ซึ่งเราก็ต้องไปติดตามกันอีกแล้วนะคะ ว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องราวความรักของทั้งคู่นะคะ จะสมหวังหรือไม่ หรือว่าจะลงเอยยังไงเนี่ยก็ต้องไปดูในหนังเต็มๆกันได้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่หลายๆคนเนี่ยชอบใน character ของควีนคริสติน่าเหมือนกัน เพราะว่าเธอมีความเท่นะคะ แล้วก็มีความสามารถเนี่ยหลายด้าน เออเพื่อนก็ลองไปดูในหนังกันได้ค่ะ สำหรับหนังเลสเบี้ยนแคนาดาเรื่องที่ เก้า นะคะ ก็คือหนังเรื่อง Below Her Mouth เป็นหนังที่ออกฉายไปในปี สองพันสิบหก ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของช่างซ่อมหลังคา ชื่อว่าดัลลัส ซึ่งเป็นสาวเลสเบี้ยน look tomboy หน่อยนะคะ แล้วก็มีความเท่ ซึ่งได้นางแบบ androgynous ชื่อดังนะคะ คือเอริกาลินเดอร์ ซึ่งเธอก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ในหมู่สาวๆชาวเลสเบี้ยนมากๆ และช่างซ่อมหลังคาดัลลัสนะคะ ก็ไปซ่อมหลังคาที่บ้านหลังนึง แล้วก็บังเอิญไปเจอสาวบ้านข้างๆนะคะที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็แอบปิ๊งกันตั้งแต่ตอนนั้น เธอคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าจัสมิน แต่ว่าจัสมินนะคะ เธอมีคู่หมั้นหนุ่มอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงหนึ่งคู่หมั้นของจัสมินเนี่ยก็จะไม่อยู่ที่บ้านโดยไปต่างประเทศประมาณ สองสาม วันนี่แหละ ก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์กันขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ถือว่าผิดศีลธรรมอะเนาะ เออ ก็ต้องไปดูกันนะคะ เพื่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความรักที่มันเกิดขึ้นแบบผิดที่ผิดทางแบบนี้มันจะลงเอยยังไงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะต้องขอบอกเลยว่าฉากเลิฟซีนคือแรงมากแล้วก็ยาวนานมากนะคะ เป็น part ที่แบบมีอยู่เกือบครึ่งของเรื่องแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหนังแนวนี้นะคะ ก็สามารถจะไปดูกันได้เนาะ หรือว่าถ้าอยากจะดู spoil อีกรอบเนี่ยก็กดที่ตัว i มุมบนด้านขวานะคะ อยู่ใน อี พี ที่ สิบสี่ นะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำเอาไว้เหมือนกัน และหนังเลสเบี้ยนแคนาดาเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ สิบ นะคะ ก็คือหนังเรื่องอาลัว เป็นหนังที่ออกฉายไปในปี สองพันสิบเจ็ด โดยหนังเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นหนังแนวเขย่าขวัญเชิงจิตวิทยาที่เล่าเรื่องราวของตัวเอกก็คือลอร่า ซึ่งเธอเนี่ยมีอดีตที่สับสนนะคะ แล้วก็เคยถูกทำร้ายทารุณกรรมมา ซึ่งชีวิตเธอก็เจอเรื่องที่ไม่ดีมาเยอะนะคะ แต่ว่าเธอก็กำลังมองหาคู่ครองแล้วก็หาความมั่นคงในชีวิตแหละ ก็เผื่อจะเจอคนที่ใช่อะไรเงี้ย จนได้มาพบกับเอวานะคะ ซึ่งเป็นนักเปียโนที่มีอายุแค่ สิบหก ปีเท่านั้นเองอะ่ะ แล้วลอร่าก็เกิดปิ๊งกับเอวานั่นแหละ เออ แล้วในจังหวะที่เอวาซึ่งเป็นวัยรุ่นเนาะก็เกิดความเบื่อหน่ายกับชีวิต แล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบไม่ค่อยเข้าใจกันกับแม่นะคะ ที่คอยยัดเยียดชีวิตต่างๆ อะไรให้กับเธอ แล้วจังหวะที่ลอร่าเข้ามาในชีวิตของเธอเนี่ย ก็เลยเหมือนกับว่ามาเป็นที่พักพิงนะคะ แล้วก็ให้เธอเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่บ้านด้วยอะไรแบบนั้นแหละ ก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวเป็นความสัมพันธ์ของรักต่างวัยของทั้งคู่เกิดขึ้น ส่วนเรื่องราวจะจบลงยังไงนะคะ ก็ต้องไปติดตามดูในหนังอีกเช่นเคยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับ สิบ หนังเลสเบี้ยนแคนาดาที่เราได้เอามาฝากกันในวันนี้ มี สาม เรื่องนะคะที่เราเคยดูไปแล้วอ่ะก็คือ Cloudburst Below Her Mouth นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ The Girl King นะคะ ซึ่งเพื่อนถ้าดูแล้วก็สามารถจะย้อนไปดู spoil กันได้นะคะ และถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่ถ้ามีคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอน และถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรที่อยากจะแชร์ให้เราฟังเนี่ยเพื่อนก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย แล้วก็มีปัญหาเรื่องกระดูกนิดหน่อยค่ะ ไม่นิดหน่อยมาเข้าโรงพยาบาลเลยก็เลยพากันหนีนะคะ ข้ามประเทศเลยก็คือข้ามไปที่ข้ามไปไหนอ่ะ ก็ไปหาดูหนังเต็มๆกันได้อีกเหมือนกันนะคะ บอกให้ไปหาเอาดูเองเลย โอ้ยเครื่องบินเหรอ นี่เราจะเอาทุกการคมนาคมเลยนะ ซึ่งได้นางแบบชื่อดังก็คือใครวะ โดยหนังเรื่องนี้นะคะ ก็เล่าเรื่องราวระหว่างอาลีกับ <laughs> ที่รัก